แล้วคลิปนี้ก็สิมาบอกเรื่องเล่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆแม่ๆ FC สุผู้สุคนกันแล้วกันนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง เรื่องเล่าที่เกิดขึ้นนะคะ พี่น้องไอ้เพ่นเองก็ได้ลงไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะอย่างน้อยก็เกิดขึ้นมาแบบเฮ็ดให้พ่อหัวหน้าวงบ่สำบายใจนะคะ พี่น้องก็ด้วยเรื่องเล่าของเงินเงินทองทองนะคะ เงินทองของนอกกายนะคะ พี่น้อง แต่ว่าไว้ใจผู้ใดก็ไว้ใจยากนะคะ พี่น้องเนาะ จนในที่สุดเพิ่นก็ได้เปิดตัวแล้วล่ะนะคะ พี่น้องว่าเพิ่นได้มอบให้น้องชายของซ้อนุชนะคะ พี่น้องได้มารับผิดชอบในส่วนของวงสองนะคะ พี่น้องนะไอ้เพ่นเองก็ได้ลงไปครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ พี่น้องมาเว้าถึงเรื่องเล่าของความที่เราตั้งอกตั้งใจและเราคิดฮอดคิดถึงอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือ เราบอกว่านี่คืออีกหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ พี่น้องกำลังใจของพ่อสามสาวนะคะ พี่น้องรวมมีในหันมีพี่อุ๋งอิ๋งน้องลำเพลินแล้วก็น้องลำแพนนะคะ ถือว่าเป็นโพสต์พิเศษเลยล่ะนะคะ พี่น้องบ่ว่าจะเกิดปัญหาขึ้นใดๆเนาะพี่น้องเนาะคำว่าครอบครัวนะคะก็มักจะคิดถึงลูกเป็นหลัก และที่สำคัญลูกของบอสโจก็บ่ทันได้ใหญ่จักคนอยู่พี่น้องคันว่าอีหลาน้อยก็ยังบ่ทันได้เบิดห่วงเด้ยังบ่ทันได้เพิ่งโตเด้เพิ่งจะโตเป็นสาวนะคะ พี่น้อง โตเป็นสาวก็ห่วงใยไปแบบเป็นสาวนะคะ พี่น้องเนาะในฐานะเป็นศิลปิน ในฐานะเป็นลูกบุญธรรมนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความห่วงใยอีกรูปแบบหนึ่งแต่ผู้ที่พ่อแต่เรามองมาปุ๊บเป็นบอกก็คือนี่คือกำลังใจของเรา และอีกอันนึงอีกโพสต์หนึ่งนะคะ พี่น้องเราก็บอกว่าอีกหนึ่งกำลังใจ ที่แสนจะงดงาม สายเลือดนักสู้น้อง YouTube นะคะ พี่น้องน้อง YouTube หัวก็เกิดพี่น้องหัวก็ได้4 เดือน พี่น้องคิดเบิ่งนี่คือกำลังใจอันสูงสุดของเราอีกผู้หนึ่งแล้วก็เป็นลูกชายเรามีลูกชายผู้เดียวได้ไรอยู่เดียวนี้นะคะอุ๋งอิ๋งกับผู้หญิงมันบ่ล่ะลำเพิ่นลำแพนกับผู้หญิงลูกชายลานี่ เรามีลูกชายเดียวพร้อมพี่น้องและแน่นอนที่สุดเราเฮ็ดงานอยู่ซุมื้อนี้ก็คือเพื่อลูกเพื่อเต้านั่นล่ะเนาะก็บ่ได้ต่างกันดอกกับพ่อสงกรานต์เพิ่นเองก็เฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อเต้านั่นล่ะ จนแตกแยกย่อยออกไปหลายสาขานะคะ พี่น้องลูกชายอีกผู้หนึ่งก็ไปเฮ็ดอีกวงหนึ่งแม่นบ่ล่ะโตเล่าเองก็เฮ็ดอีกวงหนึ่งกับอ้ายใหญ่แม่นบ่ล่ะอีกผู้อ้ายอีกผู้หนึ่งก็ไปรับผิดชอบในส่วนที่อยู่ใกล้ชิดกับแม่ดูแลแม่ไปนะคะ ส่วนเราเองกับลุงอำนาจก็มาเฮ็ดวงนะคะ ในตรงนี้ก็คือถือว่าเราคือสายเลือดนักสู้เราเองก็มองเห็นลูกลูกเต้าเต้านี่แหละนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็มีขึ้นมาหลากหลายนะคะ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเงินเงินทองทอง บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแต่ละวงนะคะ ให้บอกว่าเพิ่นมีสองวงเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีวงหนึ่งแล้วก็มามีวงสอง แล้วก็มีรถแห่อีกสองนะคะ ไล่ให้กันฟังสำหรับหลายคนหลายท่านเพิ่งเข้ามารับชมนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ของลาว และพร้อมกันนี้ก็ยังมีภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออีกพี่น้อง เห็นว่าลาวยากเรื่องหนังเด้ ตอนนี้ลาวยากเรื่องหนัง เอาหนังซะก่อน เพราะว่าอย่างอื่นคือวางลงตัวแล้ว บ่ว่าจะเป็นรถฮงรถแห่ก็มีผู้จัดการวง มีผู้ดูแลรับช่วงกันไปนะคะ ถือว่าเป็นการรับผิดชอบหน้าที่ของไผของมัน บ่ว่าจะเป็นวงหนึ่ง บ่ว่าจะเป็นวงสอง ก็ต้องมี เอิ้นว่ามีผู้ เอิ้นว่าคณะผู้บริหารนะคะพี่น้อง เรียกว่าผู้บริหารในวง แต่งตั้งกันไป แยกย่อยกันไปในแต่ละทีม แต่ละอย่าง แม่นบ่ล่ะ เฮาก็บ่รู้นำเพิ่นดอกพี่น้อง แอดเพนเองก็บ่ได้รู้นำเพิ่นดอกว่าเพิ่นมีจักแผนกนะคะ แต่เขาก็ถือว่าเพิ่นมีทีมบริหารของเพิ่น นั่นคือแทนเพิ่นได้หมดสู่แผนก แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องมีการมาประชุมส่วนตัว เพื่อให้ลาวได้รับรู้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของภายในวงเพิ่นนะคะ ส่วนวงสองก็เห็นว่าจะเกิดปัญหาบ้างเล็กน้อย อาจจะบ่ทันได้ลงตัวหรือจั่งใดเนาะ ปัญหาราวนี้มันก็หากสิเกิดขึ้น ถ้าพ่อหัวหน้าวงอยู่ห่างแน่นะคะพี่น้อง มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ได้พูดคุย เพิ่นก็มาโพสต์พูดคุยให้ FC ฟัง อย่างน้อยๆก็ให้ FC ได้รับรู้นำแน่ประมาณนั้นล่ะมั้ง แต่ว่าจะให้ลาวมาบอกว่าเป็นผู้นั้นผู้นี้ก็เป็นไปบ่ได้นะคะพี่น้อง ห่าลางคนก็บอกว่าบอกมาเลย ชื่อว่าหยังจั่งใด ขับออกจากวงเลยจั่งซั่นจั่งซี้นะคะพี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวลก็สุดแท้แต่พ่อหัวหน้าวงนะคะ ที่เพิ่นจะบริหารจัดการของเพิ่นดอกนะคะ สิ่งเหล่านี้ แล้วเฮาเองก็บ่ฮู้ตื้นลึกหนาบางนำเพิ่น ว่าเพิ่นสิแก้ไขจั่งใดก็สุดแท้แต่เพิ่นนะคะพี่น้องนะ แล้วพร้อมกันนี้เพิ่นเองก็บอกว่านี่คือกำลังใจของเพิ่นนะคะ และที่สำคัญก็คือ เพิ่นมีลูกอยู่นำกันทั้งหมดสี่คนนี่ล่ะนะคะ จั่งใดก็ซ่างว่าตั้งแต่อีหล่าน้อยยังอยู่นำพ่อ บริหารวงไปนำพ่อ อุ๋งอิ๋งก็สามารถบริหารวงแทนพ่อได้แล้วเด้พี่น้อง สุดยอดเด้ แม่นบ่ล่ะ ดูแลวงนั่นนี่ พ่อบ่อยู่ พ่อกำลังยากการยากงานเรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง ตรงนี้ต่างหากนะคะ สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ ลาวเองก็ได้แต่พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่าลาวเองเชื่อมั่นในคำว่าคายอ้อ ลาวถึงได้ไปเฮ็ดหนังเรื่องคายอ้อเด้พี่น้อง เพราะว่าหยังคำว่าคายอ้อบ่แม่นสิ่งที่มองบ่เห็น นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนมีอยู่ในใจ หรือแม้แต่ตัวเราเองก็เคารพบูชามาโดยตลอด ตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่แล้วนะคะ เราเองก็เลยได้โพสต์ว่าผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพบูชา วงเล็บคายอ้อนะคะ คนไหนคิดไม่ดีทำไม่ดีต่อผม ต่อวง ท่านจะขจัดปัดเป่าออกไปเองประมาณนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นเชื่อมั่นนะคะ จนในที่สุดเพิ่นได้มาเฮ็ดหนังเรื่องคายอ้อนี่ล่ะพี่น้องรอติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อคำว่าคายอ้อนี่มันจะเป็นจริงจังใดแบบใดให้บอกว่าอยู่ในภาพยนตร์นี่เป็นเรื่องเล่าที่มาจากประสบการณ์เด้แอดเพ่นว่านะคะ อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นบ่ว่าจะเป็นวงของเพิ่นเองหรือว่าในวงอื่นๆ เพราะว่าเพิ่นเอามาแสดงร่วมกันหลายวงเด้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง การที่จะเขียนบทโน่นนี่นั่นก็ต้องได้รับรู้รับทราบมาจากวงนั้นวงนี้นำแน่เอาเหตุการณ์ตอนนั้นตอนนี้มาเฮ็ดให้เฮาเบิ่งเด้พี่น้องเนาะคอยติดตามรับชมกันแล้วกันนะคะ พี่น้องเป็นกำลังใจให้พ่อหัวหน้าวง เป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ทุกวงนั่นแหละนะคะ ขอบคุณสุขุมสุคนที่มารับชมเด้อค่ะเด้อนะคะ ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวันJo2นำในเด้อจ้าเด้อถ้าหากว่าอยากจะสนับสนุนทางช่องนะคะกะ Super Thanks เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณล่วงหน้านะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ